Alpha.
สวัสดีค่ะ แจมจาก The Matter นะคะ วันนี้เราจะพามาดูกล้องตัวใหม่จาก Sony นั่นก็คือกล้อง Sony ZV-E10 เป็นกล้อง mirrorless ที่เหมาะทั้งงานภาพแล้วก็งานวิดีโอเลยนะคะ ใครที่เป็นสายสร้างคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น vlog หรือแม้กระทั่ง TikToker เนี่ยนะคะ เราก็สามารถสร้างคอนเทนต์ได้อย่าง professional ได้ด้วยกล้องตัวนี้นั่นเอง มันจะเป็นยังไงบ้างทำอะไรกับมันได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ทีนี้เราจะมาดูที่ภายนอกกล้องกันก่อนนะคะ ตัวกล้องเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็ก ขนาดแค่ประมาณ 1 ฝ่ามือเองนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่ทำให้เราเนี่ยจับถนัดมือแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะคะ สามารถถือถ่าย vlog เนี่ยได้นานไม่มีหวั่นเลยค่ะ และสิ่งสำคัญของกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะคะ ก็คือการที่มันเป็นกล้อง mirrorless ทำให้เราสามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ การที่เราถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์มุมมองภาพที่แตกต่างกันออกไปตามเลนส์ที่เราเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย vlog ท่องเที่ยวหรือแม้แต่สาย portrait เนี่ยนะคะ ทาง Sony เนี่ยก็มีเลนส์ให้เลือกใช้มากมายเลยค่ะ ตัวกล้องเนี่ยนะคะสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปุ่มกดอัดวิดีโอเนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก แตกต่างจากกล้องตัวอื่นๆนะคะ ที่เวลาเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยเราต้องมองหาเสมอเลยนะคะ ว่าปุ่มกดเนี่ยอยู่ตรงไหน และเมื่อเรากดปุ๊บนะคะ มันจะมีแสงสีแดงขึ้นตรงนี้เพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยบันทึกภาพแล้วนะคะ หรือยังไม่พอมันจะมีกรอบสีแดงที่จอ LCD แบบนี้อีกนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้กดถ่ายภาพแล้วจริงๆ ใครที่เป็นสายถ่ายวิดีโอเดินเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถ make sure ได้เลยนะคะ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยกดถ่ายอยู่แล้วค่ะ และก็อย่างที่เราเห็นนะคะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยน่ารักแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ ด้วยตัว Fluffy ตัวนี้นะคะ ทาง Sony เนี่ยก็ให้ตัว Fluffy ตัวนี้นะคะ มาเพื่อกันเสียงลมเข้ากล้อง ซึ่งใครที่เป็นสายถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอตัว Fluffy ตัวนี้เนี่ยมันกันลมได้จริงขนาดไหนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาทดลองตัว Fluffy ตัวนี้นะคะ ด้วยพัดลมอันนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นภาพรวมของกล้อง Sony ZV-E10 ไปแล้วคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปลองเล่นกันดูว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรอีกบ้างค่ะ ทีนี้เราจะพามาดูฟังก์ชันแรกของกล้อง Sony ZV-E10 นะคะ นั่นคือระบบกันสั่นของมัน ตัวระบบกันสั่นของกล้องตัวนี้นะคะ ให้มาถึง 2 โหมดด้วยกัน นั่นก็คือโหมด Standard แล้วก็โหมด Active นะคะ โหมด Standard เนี่ยก็ค่อนข้างกันสั่นได้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่อยากให้กล้องเนี่ยมันกันสั่นมากขึ้นอีกเนี่ย เราก็สามารถเลือกโหมด Active ขึ้นไปได้อีกนะคะ อย่างที่เราเห็นไปแล้วนะคะ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยค่อนข้างกันสั่นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ยิ่งจะเหมาะไปอีกสำหรับใครที่ชอบถือกล้องถ่ายตอนเดินเที่ยวอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมพวก stabilizer มาใช้อีกเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูที่ฟังก์ชันถัดมานะคะ นั่นก็คือการถ่าย slow motion กล้องตัวนี้นะคะ เราสามารถถ่าย slow motion ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มเดียวนะคะ นั่นก็คือกดปุ่มนี้ มันก็จะเข้าโหมด slow motion ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของกล้องตัวนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถ playback ตัว slow motion เนี่ยหลังกล้องได้เลยนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถ่าย slow motion เนี่ยนะคะ เราจะต้องไปดูที่คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะว่าภาพเนี่ยมันโอเคหรือยัง แต่ว่ากล้องตัวนี้นะคะ เราสามารถ playback ดูหลังกล้องได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่า action ดีแต่หน้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเราก็จะดูได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยสวยหรือยังค่ะ และฟังก์ชันที่สำคัญสำหรับกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือโหมด Soft Skin ซึ่งโหมดนี้นะคะจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเนียนขึ้น เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็น Low Mid หรือว่า High และยังไม่พอนะคะ โหมดนี้เนี่ยสามารถถ่ายทั้งภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งได้เลยค่ะ และฟังก์ชันของกล้องนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ใครที่อยากได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่ามี bokeh ข้างหลังสวยๆนะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้เพียงปุ่มเดียวเนี่ยภาพข้างหลังของเราเนี่ยก็จะดูเบลอขึ้น ดูเป็น bokeh มากขึ้น ก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยค่ะหน้าชัดหลังเบลอโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่ากล้องใด ๆ เลยนะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ภาพของเราก็จะกลายเป็นหน้าชัดหลังเบลออย่างที่เราต้องการได้เลยค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่แจมชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Product Showcase ค่ะ ตัวฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้กล้องเนี่ยนะคะโฟกัสของได้เร็วมากขึ้น เมื่อเรานำของนั้นนะเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้นนะคะ อย่างที่เราคุ้นชินกันว่าหลาย ๆ คนเวลาอยากเอาของโชว์เข้ากล้องเนี่ยก็จะต้องเอามือมาบังเพื่อให้แบบกล้องมันโฟกัสอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับฟังก์ชันนี้ของกล้องตัวนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามือมาบังอีกเลยค่ะ และด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องมานั่ง work from home กัน หรือว่ารวมไปถึงการประชุมออนไลน์นะคะ เราก็จะมองหากล้อง webcam ที่คุณภาพดีขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้สาย USB เพียงเส้นเดียวต่อเข้าคอม ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม ก็สามารถกลายเป็นกล้อง webcam ของคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้สามารถเอาไปประชุมออนไลน์ หรือแม้กระทั่ง live stream ได้เลยนะคะ และหลังจากที่แจมลองเล่นกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ก็บอกตรงๆว่าค่อนข้างชอบมาก เพราะว่าด้วยตัวกล้องเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ ลูกเล่นต่างๆ ก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็คือใช้งานได้ตั้งแต่ระดับถ่ายธรรมดา ถ่ายวิว ถ่ายนก ถ่ายหมา ถ่ายแมว ไปจนถึงการถ่ายภาพระดับโปร ด้วยความที่มันเป็นกล้อง mirrorless นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างหลายฟังก์ชัน ซึ่งกล้องตัวนี้นี่นะคะ เหมาะกับคนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่อยากสร้างคอนเทนต์นะคะ ตั้งแต่การถ่ายสตอรี่ลง IG ไปจนถึงการถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้าต่างๆนะคะ ซึ่งเพียงแค่เราใช้กล้องตัวนี้เนี่ยก็จะดู professional ขึ้นมาได้อย่างทันทีค่ะ ถ้าถามว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะคะแจมจะเชียร์ให้ทุกคนซื้อค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้มาแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนใน My Sony เพื่อรับประกันเพิ่มอีก 3 เดือนนะคะ สำหรับวันนี้แจมขอลาไปก่อน และคราวหน้ารายการ Reviewer จะนำอะไรมารีวิวให้ดูกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง The Matter ด้วยนะคะ